อมด้วยอาชุนเนี่ยครับอาชุนเกียรติเพชรมาเรียกว่าส่งดาวดังเลยครับ เจ้าเพชรวิชัย ว.จักรวุฒินะครับฝ่ายน้ำเงินนะครับมาเจอกับธนูเพชรวสังประภัยฝ่ายแดงอ่ะดูประวัติทั้งคู่นะครับคู่นี้เจอกันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์ครับฝ่ายแดงธนูเพชรวสังประภัยครับนายอับดุลมาเล็กนะครับนายอับดุลมาเล็กทิ้งน้ำรอนยี่สิบสามปีจากสตูลดีกรีนี่แชมป์สภามวยไทยโลกในรุ่นแบนตัมเวทนะครับ แล้วก็มีนายหัวมิตรนครครับคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎเป็นหัวหน้าคณะนะครับแล้วก็มี ท่านร้อยตรีสสิพงษ์นาควิสัยนะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากท่านพลตรีเฉลิมพรขำเขียวนะครับนี่ครับท่านพลตรีเฉลิมพรขำเขียวนี่ท่านให้เกียรติเป็นผู้สนับสนุนธนูเพชรวสังประภัยครับ แล้วก็ เฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ โอ้ยดาร์บี้แมตช์ภาคใต้ไฟแดงสตูลครับฝ่ายน้ำเงินนครศรีธรรมราชหัวหน้าคณะผู้จัดการก็คือเสี่ยไกลวจักรวุฒิครับนายวรวุฒิธน วงธนวัฒน์นะครับแล้วก็มีคุณสุรกิจมิ่งเมืองให้การสนับสนุนปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอโชคมีชัยครับ นักชกในดวงใจนี่โอ้โหซุปตาดาวดังอีกคนหนึ่งครับก็คือบุญชนะนายกเอท่าศาลาห้าสิบครั้งชนะสี่สิบแพ้เก้าแล้วก็เสมอหนึ่งครั้งครับ
เดินทางมาถึงคู่เอกแล้วนะครับมหาปาดหัวตัวเท่าเลยนะครับในน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์ เหมาะสมด้วยประการทั้งปวงครับและก็เป็นมวยต่างศึกต่างสายด้วยนะครับ กางเกงสีแดงครับก็ชกอยู่ในสายของเพชรยินดีนะครับส่วนน้ำเงินนี่มาจากศึกเกียรติเพชรผลงานล่าสุดธนูเพชรก็ชนะคะแนนเด่นภูไทยเกียรติหมู่เก้าครับหรือหยกขาวแสนชัย muaythai ยิมครับ ส่วนเพชรวิชัยนี่ไปต่อยที่สตูลไฟท์นะครับ รายการใหญ่ที่จังหวัดสตูลครับก็พลิกแพ้ให้กับกาก้า นายกกุ้งเมืองเพชรครับ คู่นี้นี่โคจรมาได้เหมาะเหม็งเลยครับ
ค่ายใหญ่ค่ายดังทั้งคู่นะครับ แดงนี่เพชรยินดีนะครับส่วนน้ำเงินนี่สอโชคมีชัยครับ ก็อย่างที่ออสเรียนไปว่าต่างศึกต่างสายด้วยนะครับโอ้รูปร่างดีทั้งคู่ครับ พยายามขยับเข้าไปเลยครับ เพชรวิชัยนี่ล่าสุดไปพลิกแพ้กาก้ามาที่ใต้นะครับ ส่วนธนูเพชรเองแหมวันนั้นโดนเข้าไปเจาะขาทำท่าขาล่างเหมือนกันครับสุดท้ายมากินวงในกินให้กับ ที่ไฟที่เจอกับ เด่นภูไทยนะครับ วันนั้นก็ชนะมาสวยครับ เสน่ห์อยู่ตรงนี้แหละครับอยู่ตรงที่แหม่ต่างศึกต่างสายนี่แหละครับ
อื อ่ะนี่ครับขออนุญาตแจ้งรางวัลจากคาทัศน์ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าคาทัศน์นี่แจกสองคู่ติดแล้วครับสำหรับรางวัลคนแพ้หัวใจไม่แพ้นะครับคาทัศน์จะมอบ สามพัน บาทเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักชกที่แพ้ภายในสามยก คาทัศน์พร้อมสนับสนุนเพื่อให้ผู้แพ้กลับมาเป็นผู้ชนะในวันหน้าคาทัศน์จัดให้ได้ไปต่อแล้วท่านที่จะรีไฟแนนซ์รถยนต์ครับขออนุญาตแนะนำนะครับรีไฟแนนซ์รถยนต์ต้องที่คาทัศน์จัดที่ไหนไม่ผ่านให้มาจัดที่คาทัศน์นะครับรถผ่อนอยู่ก็กู้ได้หรือว่ารถผ่อนอยู่ก็สามารถซื้อขายได้อนุมัติง่ายทุกอาชีพคาทัศน์เป็นหนึ่งในเรื่องรีไฟแนนซ์และปิดเล่มรถยนต์ครับปรึกษาฟรี ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า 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 สาม ห้า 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 ขอขอบพระคุณคาทัศน์ครับ
วันนี้มวยดุนะครับ น็อกไปสองคู่แล้วนะครับ วันนี้แหมได้ดูห้าคู่เต็มอิ่มเลยนะครับจบคู่นี้ยังเหลืออีกหนึ่งคู่นะครับทางหน้าจอช่อง True for You ครับ แล้วก็ไม่อยากให้พลาดคู่นี้จริงๆครับเหมาะสมด้วยประกัน
ผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ ซาร่า แอนตาซินเยล แอนตาซินชนิดเม็ด ไดฟิลีน เบนด้าห้าร้อย ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร ดีออกไซด์เราต้องขอบคุณท่านในห้างวินัยวีระพุทธชงนะครับเพื่อการสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอด ขอบคุณรถกระบะ อีซูซุ วีคอร์ส พร้อมด้วยโยซ่าแบตเตอรี่ประเทศไทยจำกัดมหาชน สตาร์ททุกวันไปกับเรา สตาร์ททุกวันไปกับโยซ่าแบตเตอรี่ และรถกระบะมิตซูบิชิไททันขอขอบพระคุณครับ
อ้าวเริ่มออกแล้วครับชนทะเลาะมาครับอืมจังหวะต่อยลำตัวครับเอาเสียบคืนสิครับ ในต่อในใหญ่ต่อใหญ่ครับ สงครามเข่าสักชุดมาอ่า ได้คนละทีสองทีครับกรรมการก็จับแยกแล้วครับ เป็นฝ่ายขยับเป็นฝ่ายเปิดเกมเข้าหานะครับเพชรวิชัยครับ ธนูเพชรก็ถีบไว้ก่อนนี่เกี่ยวล่างแล้วนี่ครับตัดล่างแล้วมีศอกครับคอยดักเอาไว้ถีบไว้ก่อนครับเพชรวิชัย
ใกล้เคียงกันมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างช่วงชกผลงานในช่วงระยะหลัง แล้วก็ค่ายใหญ่ยี่ห้อดังครับแล้วก็เป็นนักสู้จากแดนใต้ทั้งคู่เลยนะครับ ธนูเพชรจากจังหวัดสตูลครับส่วนเพชรวิชัยนครศรีธรรมราช แข้งขายาวครับถีบไว้ก่อนครับเพชรวิชัยถีบเสื้อของเสียไก่ครับว.จักรวุฒิ ส่วนมุมแดงก็ในหัวมิตรนครสุเมธซื่อสัตย์ตะวงกฎครับมหามีอัดฉีดทั้งคู่แน่นอนครับ
โอ้โหดูครับมาวันนี้ คู่คุณภาพทั้งรายการและสำคัญวันนี้ได้รับชมกันห้าคู่ด้วยนะครับจบจากคู่นี้ยังมีอีกหนึ่งคู่นะครับห้ายกเต็มอิ่มเลยครับต้องขอบคุณทีมงาน True for You ช่อง ยี่สิบสี่ ด้วยครับโอ้ยมานี่ครับต่างศึกต่างสายดาร์บี้แมตช์ดาร์บี้แมตช์ครับอ่ะแล้วก็รางวัลเพิ่มเติมจากคุณจิ้นเจเจแล้วครับเตะก้านคอ หนึ่งหมื่น บาทศอกกลับ สองหมื่น บาทเข่าลอยจระเข้ฟาดหางอย่างละ สามหมื่น บาทครับ สนับสนุนโดย เจ เจ ปอซาวน่าพร้อมโดยร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นนะครับค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นมีคุณจิ้นเจเจดูแลบริหารงานอยู่ขอบพระคุณคุณจิ้นเจเจครับ
ก้าวกันสับเลยครับโอ้โห ว้าง้างดอกนี้สับเข้าเต็มๆครับนี่ครับ ล่าสายลูกเก๋าครับจังหวะเห็นน้องขาลอยยกขึ้นมาตีครับก็ตัดล่างซะเลยครับธนูเพชร
ว่าฟันศอกเมื่อสักครู่นี่น่ากลัวมากเลยครับ แกเหมือนเหมือนจะง้างมาจากสตูลนะครับเอาละครับคู่นี้คู่นี้เอาละครับแฟนมวยปวดหนักปวดเบาขอเตือนก่อนนะครับอย่าลุกไปไหนครับอ่าเดี๋ยวจะพลาดช็อตเด็ด อ่าวันนี้นี่น็อกไปสองคู่ติดแล้วด้วยครับ แดงนี่ธนูเพชรนะครับ นักสู้จากสตูลครับส่วนเพชรวิชัยนครศรีธรรมราชใครคือนักเลงเข่าตัวจริงครับ
โอ้โหดูครับ มาฝ่ายแดงครับ มามวยเก่งทางศึกทางสายเพชรยินดีฝ่ายน้ำเงินนี่มาเบอร์ต้นในรุ่นนี้ของเกียรติเพชรโอ้ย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 หมดยกก่อนครับหมดยกที่สอง รางวัลจากแอนตาซินนี่เหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยครับต่อเนื่องเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยแอนตาซินมอบให้ หนึ่งหมื่น บาทโอ้ย จระเข้ฟาดหาง สามหมื่น บาทและถ้ามีแผลแตกครับก็จะมีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลจากแอนตาซินเข็มละห้าร้อยบาทด้วยกันก็ต้องขอบคุณนะครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระพุชงครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
มาแล้วในเน้นๆมาแล้วเสียบไปอ้าวเสียบคืน แทงขวาครับ พยายามจะสอดในเหมือนกันนะครับธนูเพชรครับแต่ว่านี่ครับเพชรวิชัยไม่ยอมครับขวางหน้าซะเลยครับเอาแทงขวาครับ แทงเข่าขวาเอาเสียบคืนแทงไป โอ้ยดูครับแม่จังหวะมัดนี่แข็งแรงอยู่เหลือเกินทั้งคู่ครับ
อาวุธอื่นไม่ต้องไปสนใจครับตอนนี้เน้นหนักที่ในครับ โอ้โหมีแข้งขวาครับแหมบอกอาวุธอื่นไม่สนใจแข้งโชว์ซะเลยครับอ้าวในประลองกำลังไขตีไขหักล้มลงไปทีหนึ่งครับหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์รูปร่างทั้งคู่ไม่เคยเตี้ยกว่าใครแต่ว่าวันนี้มาเจอตัวเท่ากันครับสตูลแดงนครศรีธรรมราชน้ำเงินครับ
โอ้โหดูครับว่าคู่เอกคุณภาพศึกเพชรยินดีหนุ่มโบ๊ทหนุ่มโบ๊ทและอย่าลืมนะครับแฟนๆพรุ่งนี้พรุ่งนี้โอ้ยพรุ่งนี้ฟูลทีมไปที่จังหวัดพะเยามวยมันวันศุกร์ครับมานัดสัญจรชุดใหญ่เลยโอ้แต่ว่าตอนนี้คู่เอกโอ้คู่เอกคู่คุณภาพต่างศึกต่างสายสุดมันเลยครับอยู่ในช่วงกลางยกที่สามครับ
แข้งขวาเตะไปครับเพชรวิชัยครับเตะซ้าย ธนูเพชรขยับเข้ามาเตะซ้ายเอาเจอขวาโต้ครับได้เห็นทั้งนอกทั้งในเลยละครับคู่นี้ครับ แหมดูแล้วแหมมันหมั่นเขี้ยวหน้าดูครับเตะซ้ายไปเจอขวาโต้คืนมาครับหมัดขวาทิ่มไปวงในมาแล้ว มาแล้วของดีตีไม่ตีตีซ้ายอ้าวแทงขวาอีกทีละกันก่อนจากครับ
ใกล้เคียงกันมากนะครับนี่คือเสน่ห์ของมวยต่างศึกต่างสายครับสามคนบนเวทีนี่ส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบทั้งหมดเลยนะครับกรรมการศาสตราสุภาใสก็สูงที่สุดครับกรรมการชุดนี้ครับ อ่ะเดินครับธนูเพชรวงในอาคีบล็อกได้เพชรวิชัยแม่พยายามจะสอดชิงเหลี่ยมการจับใครจับได้เปรียบก็มีภาษีดีครับ
โอ้โหดูครับมาได้เด้งอ่ะขวางขวางยังไงครับขวางขวางขยี้บี้เข้าไปอือหืออาจารย์สัตตามาดึงแกะแยกมาก่อนครับโอ้โหคู่คุณภาพ ว่าไม่มีใครถอยด้วยครับเสียบเข้าไปโอ้ยมางัดศอกเข้าไปขวางศอก โอ้โหแม่เผลอทีไรศอกของธนูเพชรมาทุกที มาเสียหลักเสียหลักเฉยๆครับไม่ได้โดนอาวุธอะไรนะครับ คุณบริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชนผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยเต็มสูตรตาหัววัวคันไถใช้แล้วได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยพร้อมด้วยคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดแล้วก็เต็นท์รถสวยจ่าเจตครับผู้จำหน่ายรถมือสองออกรถฟรีถูกและดีต้องรถสวยจ่าเจตศูนย์ แปด หก สาม ห้า ห้า เจ็ด แปด เก้า สามขอขอบพระคุณครับ
พยายามลุยพยายามต่อยหมัดนำไปก่อนนะครับวงในเนี่ยขวางหน้าตีขวาครับเพชรวิชัย ยกนี้ต้องใส่ต้องลุยเต็มที่แล้วล่ะครับ แต่ว่านี่พยายาม ธนูเพชรก็พยายามบิดพยายาม กอดไว้ไม่ให้ตีง่ายๆครับเอาเตะซ้ายไปเจอขวาโต้คืนมาครับแข้งต่อแข้งถีบไว้ก่อนครับธนูเพชรแข้งซ้ายครับโอ้ยขึ้นสูงเลยนะครับแข้งซ้ายเพชรวิชัยครับตีขวาครับ แทงเข่าขวาขึ้นมาครับธนูเพชร แล้วก็มีลูกตัดล่างด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ได้เหลี่ยมสุดท้ายไปหลายดอกเหมือนกันแล้วครับจังหวะในต่อในของธนูเพชรนะครับ
ประลองกำลังในเป็นส่วนใหญ่นะครับ เดินชนเหมือนเดิมครับนักมวยรุ่นใหม่ในสายเกียรติเพชรเอาเอาเอาแมทคืนได้ไหมคืนได้ครับขวางไว้ขวางอยู่ไม่อยู่ครับธนูเพชรมาบิดมา เสียหลักไปเล็กน้อยครับเดินต่อโอ้เดินยกมาเสียบคืนครับมาคู่นี้แทงแหลมทั้งคู่เลยครับ
อ่านี่ครับมา อยู่ในช่วงยกสี่โอ้โหดูครับ โอ้โหคนละแข้งคนละแข้งอ่ะ ติดชิดเข้าไปครับเพชรวิชัยไหนจับดูใครดีได้เปรียบใครได้เปรียบ <laughs> มันตีกันไม่ถนัดครับ อาจารย์สตาแกะแยกออกมาก่อนโอ้ยยิงกำปั้นเข้าไปก่อนเพชรวิชัยนายเลื้อยโอ้นี่แหละครับ มาแกยังแก้ไม่ค่อยได้ครับลูกหักเหลี่ยมของเจ้าธนูเพชร
ด้วยความเก๋าเลยครับพยายามบิดพยายามตัดล่างครับเหลี่ยมสุดท้ายของธนูเพชรนะครับ อ้าวเพชรวิชัยเจอแบบนี้เข้าไปครับ คิดหนักหรือเปล่าครับศอกเข้าไปก่อนครับเจอแทงซ้ายสวนครับขึ้นคอได้แกก็แทงเอาครับ ล็อกลงมาแทงหักลงมาแทงเอาครับ ต้องแหมเบียดติดติดเร็วๆเข้าไปแล้วแหละครับศอกเข้าไปก่อนครับเพชรวิชัย พยายามแทงครับต่างคนต่างแทงครับแล้วดูครับ เหมือนคิดช้าไปเลยหรือเปล่าแล้วครับแบบนี้ครับ
ดูว่าอ่อนแรงลงไปเล็กน้อยนะครับเพชรวิชัย นี่ครับนี่แหละครับโอ้โหธนูเพชร มีเขี่ยมีปัด จุกจิกกวนใจครับ สมัยก่อนนี่ก็เดินบูทะลุดูดันอย่างเดียวครับ จับไปจับมาเห็นชัดแล้วนะครับโอ้โหลากว่าใครยมตีเลยครับรุ่นพี่จากสตูลครับ
อ่านี่ครับอ่าไม่เป็นไรครับน้ำเงินชายต้องชนคนต้องสู้ตามสโลแกนของคุณจิ้นเจเจแล้วครับอ่ะคุณจิ้นเจเจประชาสัมพันธ์วันอังคารนี้ครับยี่สิบเก้าสิงหาคมเรียนเชิญครับพรรคพวกที่ร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นนะครับนัด birthday birthday พี่จิ้นเจเจที่ขอนแก่นนะครับ เอาสตาร์ทวัน ไปกับโยซ่าแบตเตอรี่ขอบคุณเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชนผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยเต็มสูตรตาหัววัวคันไถใช้แล้วได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยพร้อมด้วยรถกระบะมิตซูบิชิไททันและคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
ที่สอง อ้าวหมายทั้งศอกกับทั้งก้านคอครับหมัดก็เข้ามาแล้วครับศอกไปครับ หาจุดเปลี่ยนเกมหาจุดพลิกเกมแล้วครับตอนนี้ครับเพชรวิชัย ยังสู้สยางครับพี่อู๊ดอุดรเสียไกลวอจักรวุฒิรออัดฉีดอยู่ครับ หมัดเอาแหมแต่ว่าข้างล่างไปโดนเขี่ยเสียครับแม่เสียหลักแล้วครับแบบนี้ครับ
นับหนึ่งใหม่ครับเวลายังเหลืออีกสองนาทีครับ ต้องวัดดวงด้วยการต่อยหมัดฟันศอกแล้วนะครับเพชรวิชัย เพราะว่าเหลี่ยมจับในนี่โอ้โหถึงจุดนี้ต้องยอมรับว่าธนูเพชร แกชิงเหลี่ยมจับแล้วก็แข็งแรงมากครับ
โอ้
อ่ะรวบไว้ก่อนล็อกไว้ก่อนครับย้ำกับแฟนมวยนะครับจบคู่นี้ยังเหลืออีกหนึ่งคู่นะครับทางหน้าจอช่อง True for You ของเราครับวันนี้ได้ดูห้าคู่เต็มอิ่มเลยครับเพราะว่ามวยน็อกไปสองคู่ครับมีจบไวด้วยนะครับศึกเพชรยินดีของเรา แล้วก็พรุ่งนี้มวยมันวันศุกร์ไม่ได้อยู่ที่รังสิตนะครับไปสัญจรมอบความสุขให้กับพี่น้องภาคเหนือครับ จังหวัดพะเยานะครับพรุ่งนี้ก็ห้ามพลาดเลยนะครับ มวยมันวันศุกร์ทีมงานเพชรยินดีร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ ไปเจอกันที่พะเยานะครับศึกมวยไทยรักย่าสู่วิถีถิ่นไทยในดินแดนเมืองกวานพะเยาจังหวัดพะเยาครับ ลานหน้าอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมืองนะครับ มวยเวลามวยเริ่มเวลาเดิมนะครับ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปเฉียบขาดไก่ป่าแค่คู่เปิดหัวครับสมรักน้อยปฏิหารคู่สองบุญหลงฉลามดำคู่สามชัยกรน่ารักคู่สี่แล้วก็มีแสนเชิงไผ่ทองซุปเปอร์แบงค์เจอเพชรรุ่งโรจน์คมบตักออัจฉริยะเจอ อี ที ทีเด็ดเก้าเก้าคู่เจ็ดแล้วก็คู่แปดรุ่งกิจบอรุ่งโรจน์เจอเพชรชัยเมธสจโต้งปราจีนครับพรุ่งนี้มวยมันวันศุกร์ไปเยือนพะเยาครับ
อ่ ที่สำคัญชมฟรีด้วยนะครับชมฟรีด้วยนะครับพรุ่งนี้ย้ำเลยครับมาไปดูกันสดๆได้เลยครับแล้ววันนี้ธนูเพชรวอสังประภัยครับเขากราบขอบพระคุณนะครับท่านพลตรีเฉลิมพรขำเขียวนะครับท่านผู้บังคับบัญชานะครับพร้อมด้วยท่านร้อยตรีสศิพงษ์นาควิไลนะครับนี่ครับเป็นผู้จัดการของธนูเพชรวอสังประภัยครับขอบขอบพระคุณนะครับท่านผู้บังคับบัญชาทั้งสองท่านเลยครับท่านพลตรีเฉลิมพรขำเขียวและท่านร้อยตรีสศิพงษ์นาควิไลครับ
ช่วงท้ายๆแล้วนะครับ นับถอยหลังแล้วครับแต่ว่าเพชรวิชัยก็ยังไม่ยอมนะครับ ยังสั่งเร่งสั่งทำอยู่ครับจนกว่าจะหมดเวลาครับที่มุมน้ำเงิน วันนี้พี่ชัยสอโชคมีชัยนี่มาเองเลยนะครับ นายใหญ่แคมป์สอโชคมีชัยแล้วครับ อ่าแล้วหมดยกสุดท้ายครับ ก็สู้กันเต็มที่เต็มถังนะครับ ชื่นชมทั้งคู่นะครับ ทั้งธนูเพชรและก็เพชรวิชัยครับเดี๋ยวรอคะแนนอย่างเป็นทางการนะครับ นี่คือคู่เอกค่ำคืนนี้เลยครับ เพชรยินดีพฤหัส ที่ยี่สิบสี่ที่ราชดำเนินครับ ท้ายสุดก็เป็นธนูเพชรวอสังประภัยนะครับ เอาชนะคะแนนเพชรวิชัย ว.จักรวุฒิไปได้ครับ พักสักครู่นะครับ เดี๋ยวกลับมายังมี